สวัสดีค่ะ สวัสดีวัน วันนี้วันศุกร์นะคะ ใส่ชุดผิดสีหน่อยเนาะ เพราะว่า ไม่ไม่ ไม่ค่อยมีสีน้ำเงิน ไม่ค่อยมีสีน้ำเงินแล้วก็ ผ้าถุงมอญคุณสุก็ใส่แล้วเมื่อวันเมื่อวานก่อนไงเนี่ยแต่นี้คุณสุใส่เสื้อเสร็จใหม่ให้ชมนะคะตัวนี้อกสามห้าสามหกนะคะสามหกเนาะสามหกนะคะ เป็นลายต่อหลอกดอกนะคะเพิ่งเสร็จ <laughs> เพิ่งเสร็จเพิ่งเก็บคอเสร็จเมื่อเช้านะคะ ก็ เสร็จสามตัวนะคะ เสร็จตัวนี้นะคะตัวนี้เก็บคอเพิ่งเสร็จนะคะตัวนี้สีเบจนะคะสีเบจก็คือ เอส ที ศูนย์ สี่ นะคะแล้วก็ อกสามสี่นะคะอกสามสี่เนาะ ของคุณสุชาดานะคะเดี๋ยวแพ็คส่งวันนี้เนาะคิดว่าอาจจะซักหรือไม่ซักกำลังคิดอยู่นะคะ อาจจะไม่ซักเนาะ ไม่ซักไม่ซักก็แพ็คก็แพ็คช่วงบ่ายๆแต่แพ็คแพ็คซักก็ก็แห้งนะคะเพราะว่ามันมีลม ผ้านม แขนสี่แขนสี่ส่วนสามส่วนกับสี่ส่วนนะคะ แขนสิบแปด <coughs> คอก็เรียบร้อย <coughs> คุณสุอัดลง YouTube อยู่นะคะเดี๋ยวเอาลงให้ชมใกล้ๆเพราะว่าอันนี้ก็ลายเดียวกันกับที่คุณสุใส่นะคะเป็นสีเบจนะคะ น่าจะสวยเนาะ <laughs> ลายเดียวกันแต่ตัวของคุณสุจะใหญ่ฝ่านะคะคุณสุจะเป็นสามหก สามห้า สามหกอันนี้จะเป็นแค่สามสี่ สามสาม สามสี่ สามห้าก็ใส่ได้นะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้ลูกค้าเขาคุณรัชนีนะคะ คุณรัชนีเขาส่งมา ส่งมาต่อความยาวนะคะสูตรต่อเรียบร้อยนะคะเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่ประมาณนี้นะคะ ยี่สิบสี่มั้ย นะคะก็สุดเลยเก็บคอใหม่นะคะ เก็บคอใหม่แต่แขนสองชั้นอยู่แล้วนะคะ แขนทำสองชั้นเล็กๆนะคะเดี๋ยวส่งส่งกลับให้นะคะ แล้วคุณสุก็สอยซับให้ใหม่อันนี้คือด้านหลังหนังนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังคุณสุก็ทำใหม่ทำขึ้นมาเลยนะคะ คือคอทำใหม่ ชายต่อหนึ่งดอกนะคะ ตามหลักเพิ่มความยาวคุณสุจะเก็บตังค์นะคะเพราะว่าดอกหนึ่ง แถวนี้ก็โอ้โหเล่นเอา วันนะคะ <laughs> เล่นเอาสองสามชั่วโมง เป็นสิบสิบสิบกว่าดอก <laughs> เพราะว่าปกติคุณสุจะทำแค่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะคะ อันนี้มันเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ก็ยาวขึ้นนะคะ ยาวขึ้นยาวกว่าปกติ <laughs> ยาวกว่าปกติก็ไม่เป็นไร นะคะแล้วคุณสุก็เจ็บคอให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ถือว่าสวยนะคะใส่ส่วนคุณสุใส่ผ้าถุง สี จีบบัวอม ม่วงนิดๆนะฮะ ก็อันนี้เป็นชมพูอมม่วงนะคะอันนี้ก็เหมือนชมพูอมม่วงเหมือนกันนะคะ นะอันนี้เป็นผ้าถุงตัดป้ายสำเร็จนะคะผ้ากาวนะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะเหลืออยู่สองผืนนะคะตัวนี้ ตัวนี้สองผืนนะคะเป็นลายขอเล็กๆนะคะ ดูเรียบร้อยดูหวานๆนะคะไปงานแต่งไปงานอะไรได้เรียบร้อยนะคะ ส่วนคุณสุใส่วันนี้คุณสุใส่ลายไทยนะคะเป็นสีชมพู ชมพูแต่ ตัว แต่ฟิล์มเขาเป็นสีฐานหรือสีดำไม่เชิงดำนะสีมอมอนะคะเป็นสีกะปินะคะเรียกสีกะปิชมพูกะปิ อันนี้ก็ออกโทนชมพูกะปิแต่ไม่ใช่วันอังคารนะส่วนซับคุณสุใส่สีชมพูนะคะ ซับคุณสุตัดเป็นสิบเก้านะคะส่วนเสื้อคุณสุยี่สิบเอ็ดนะคะเนาะแขนก็สิบเจ็ด สิบแปดประมาณนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเพิ่งเพิ่ง เพิ่งเสร็จนะคะเพิ่งเสร็จยังไม่ซักนะคะใส่ได้สามห้า สามหกนะคะก็สามหกน่าจะสบายสบายสามเจ็ดก็น่าจะใส่ได้นะ <laughs> น่าจะใส่ได้นะคะโอเค ส่วนตัวนี้เดี๋ยวส่งให้นะคะคุณสุชาดานะคะ สุชาดา ก็สวยนะคะดูเรียบร้อยดีนะคะ ใช่นะคะ ดูเรียบร้อยดีตอนแรกสุกว่าว่าจะใส่ให้ชม <laughs> ใส่ ใส่ของตัวเอง <laughs> ใส่ ตอนนี้เป็นของคุณสุนะคะถ้าใครจะรับก็คุณสุก็ขายนะคะ ตัวนี้ต่อดอกคุณสุขายพันหกนะคะ อันนี้ ตอนนี้มาดูไอ้ต้นสนนะคะต้นสนต้นสนนี่คุณสุทำแขนเรียบร้อยแล้วข้างหนึ่งนะคะ เก็บใจเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้อกสามเก้าสี่สิบนะคะ ประมาณนี้นะคะก็จะเลยลงมาหน่อยหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะคะ สวยดีนะคะ อ่าเขาเรียกอ่า ม่วงอ่อนนะคะสีเขาคือม่วงอ่อนนะคะเจ็บคอเรียบร้อยนะคะ เจ็บคอเรียบร้อยนะคะตัวนี้ก็ ยังไม่พลิกกลับอ่ะ มาคุณสุรีดเช้าเนี่ย แล้วหน้าต่ำหลังศูนย์เห็นแบบตัวนี้ได้ชัดคือไม่ต้องทำอะไรช่วยเพราะว่ามันบังคับในตัวต้องถัก ไปกับเจ็ดเจ็ดรอบนะคะต้องถักไปกับเจ็ดรอบมันก็เลยบังคับในตัวนะคะตัวนี้นะคะ ก็สวยดีนะคะก็รออีกแขนนะคะนะ เดี๋ยวสุดถักอีกแขนหนึ่งนะคะ อีกแขนหนึ่ง อีกแขน เชื่อม เดี๋ยวถักแขนนี้เสร็จ แล้วตัวคงไม่ยากแล้วเพราะว่าตัวก็ได้ไปเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยว เจ็บคอนี่ก็เล่นเอาเหนื่อยเลยนะคะคอนะ เล่นเอาเนี่ย เพราะคอเพราะว่าเขาเพราะว่าเราเริ่มจากไหล่นะฮะพอเริ่มจากไหล่ปุ๊บเรามาเจ็บคอเจ็บเข้ามาเนี่ยโห เล่นเอาเหนื่อยเริ่มจากไหล่นะฮะกว่าเราจะไล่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 เข้ามาเราลดแต้มเข้ามานะคะนะ ก็โอเคแหละ นะคะ ส่วนไอ้ มันจะลึกขนาดนี้ ไหมคะหน้าต่ำหลังสูงขนาดใส่สบายเลยนะคะถ้าต้นสนก็คือใส่สบายเพราะว่ามันบังคับการถักไปกลับเนาะบังคับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่มันต้องลงลงตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ตอนนี้เรามาพูดถึงผ้าถุง ผ้าถุงป้ายนะคะ ผ้าถุงผ้าถุงอัดกาวป้ายตัวนี้นะคะที่เหลือนะคะ ก็เหลือเยอะอยู่นะเที่ยวนี้นะคะ ใครจะซื้อก็ทักมานะคะ ตัวนี้เป็นตัวดำดำดำไอ้ส้มอิฐนะคะ ดำส้มอิฐ ลายเขาจะเหลืองเหลืองฟ้านะคะ ลายเขาจะเหลืองฟ้านะคะอัดผ้ากาวเรียบร้อยนะคะ เราแล้วก็เรียบร้อยงานเรียบร้อยนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ไม่ต้องไปอัดอีกแล้ว ตัดเย็บเรียบร้อยนะคะ แล้วก็น้ำเงินนะคะน้ำเงิน อันนี้คือน้ำเงินนะคะ มีคาดเอวสีครีมปัก ปักลายด้วยชมพูเล็กๆนะคะ อันนี้สีฟ้าราชินีค่ะ ฟ้าราชินีนี่มีสองผืนนะคะ สองผืนสามผืนนะคะแต่คนละลายอันนี้เป็นลายขิดนะคะ ฟ้าราชินีผืนนะคะอันนี้เป็นลายดอกพิกุล อันนี้ชมพูที่ใส่หุ่นให้เมื่อวานเนี่ยนะคะคุณสุถอดออกวันนี้นะคะ ชมพูชมพูหวานหวานนะคะดอกพิกุลนะคะ ดอกพิกุลมีเกสรหลากสีนะคะ อัดกาวเรียบร้อยนะคะงาน ตัดป้ายเรียบร้อยให้ตะขอไปคู่หนึ่งนะคะแล้วก็ ถ้าจะใส่ก็ ใส่เข็มขัดหรือผูกเชือกหรือไม่ก็เอาเข็มกัดกัดก็ได้นะคะ ดังนั้นก็ใช้เข็มกัดกัดถึงไม่เปิดนะตัวนี้สีแดงนะคะ เหลือผืนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวผืนหนึ่งนิ่มๆนะคะ กาวเรียบร้อยนะคะเย็บเรียบร้อยนะคะ ผืนหนึ่งเนาะสีแดงนะคะแพรวาแพรวาเทาเงินนะคะ เทาเงินนะคะแพรวาตัวนี้นะคะ สีเขาจะเรียบๆหน่อยนะคะ แพรวาตัวนี้ นะคะ ต้องมาไว้ข้างนอกพี่มันแข็งแล้ว สองร้อยห้าสิบบาทค่ะนะคะ อันนี้เทาเทาครีมนะคะเทาน้ำตาลเนาะ สีเทานะคะ สีเทา แพรวานะคะว่าด้วยแพรวา เหลือสีละผืนสีละผืนนะคะอันนี้สีแดง สีแดงมีแดงเลือดหมูมีดำมีน้ำตาลมีครีมนะคะเหลือผืนหนึ่งนะคะ ผืนหนึ่งนะคะ กาวเรียบร้อยเย็บเรียบร้อยนะคะสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี คามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะคะสีกลมนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ เดี๋ยวผืนหนึ่ง เดี๋ยวผืนหนึ่งค่ะ ตัวนี้น้ำตาล น้ำตาลนี่ก็เหลือผืนหนึ่งนะคะ น้ำตาลอมเทา แต่มีริ้วแดงมีอะไรนะคะ ก็เหลือผืนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวผืนหนึ่งใช่ไหมลูก ดำ เทาดำดำตัวนี้คือดำขาวขาวดำแล้วก็มีตัวนี้มีน้ำตาลแล้วเข้าไปดูใกล้เสร็จ นะคะ แต่ว่าตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ นะคะ โอเค เหลือผืนหนึ่งนะคะ แล้วก็แพรว่า สีกรมท่าสีขาวสีน้ำเงินค่ะสีน้ำเงิน สีน้ำทะเลหรือไงนะคะ ผืนหนึ่งนะคะ ผืนหนึ่งค่ะ ดำดำรู้สึกสองผืน ดำสองผืนนะคะ อันนี้สีฟ้าค่ะ ฟ้าสองผืน สีฟ้ามีสองผืนนะคะ ใครจะรับฟ้า เหลืออีกสองผืนค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สีส้มอิฐนะคะ ส้มอิฐก็เหลือสอง ส้มอิฐนะคะเหลือสองผืนนะคะ ส้มส้ม ส้มสวยดีนะคะ ส้มไม่แก๊ส มีสองผืนนะคะ แล้วก็สีมัสตาร์ดนะคะเหลืองมัสตาร์ด เหลืองมัสตาร์ด เหลืองมัสตาร์ดมีอยู่ผืนเดียวนะคะ เดี๋ยวผืนหนึ่ง จะได้หนึ่ง ที่ได้ที่ได้สีดำ เดี๋ยวดึงออก อ๋อเขาเย็บนี่หว่า เขาเย็บเขาเย็บติดทำไมเขาเอาได้สีดำเย็บติดอ่ะ เขาเย็บติดตรงนี้เบิ้ลตรงนี้ เบิ้ลเข้าไปตั้งเยอะเลยนะคะ แล้วก็สี กะปิ นุดนุด ชมพูกะปิชมพูอมม่วงนะคะแพรวานะคะสวยนะคะเหลืออยู่ผืนหนึ่งค่ะ เหลือผืนหนึ่งนะคะ สองผืนนะสองผืนอันนี้เหลือสองผืน มีสองผืนนะคะ เห็นไหม โอเค สองผืนนะคะในหุ่นผืนหนึ่งอันนี้ผืนหนึ่งนะคะ นะคะเหลือสองผืนนะคะ เนียบๆนะคะดูหวานๆนะคะ ลงกะปินิดๆกีบบัวนิดๆนะคะ สวยดีแล้วก็ลายขอสีแดงนะคะ ขอแดงนะ ขอแดงเหลือผืนหนึ่ง เหลือผืนหนึ่งค่ะขอแดง ขอแดงเหลือผืนหนึ่ง โอเค ลายสามเหลี่ยมเล็กๆนี่นะคะ สีแดง มีสองผืนนะคะ สองผืนเนาะ สวยนะคะตัวนี้ มีน้ำหนักเลย มีสองผืนสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ อัดกาวเรียบร้อยตัดเรียบร้อยให้ถ้าขอไปสองอันนะคะทีนี้ว่าด้วยสีดำนะคะ ดำ ดำล็อตนี้ก็น่าจะหมดแล้วอันนี้ดำลายไทยนะคะ ดำจะเชิงลายแค่นี้นะคะ นะคะลายออกไทยๆลายเจดีนะคะนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เราไปงานอัดผ้ากาวเรียบร้อยงานเรียบร้อยนะคะ โอเคไปงานขาวดำเนาะไม่ต้องไปตัดให้ยุ่งยากนะคะ อันนี้ลายดอกพิกุลดอกแดด นะดอกดอกพิกุลดอกใหญ่นะคะ ใช่ดอกเล็กนะคะเหมือนลายผนังไทยอะไรมันลายไทยนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ดำลายตะหล่องนะคะดิ้นมีดิ้นเงินนะคะ เป็นลายไทยสวยๆนะตัวนี้ก็สวยดีนะคะ มีลายขอมีอะไรนะคะ ใส่เสื้อขาวก็ได้ใส่เสื้อดำก็ได้นะคะ อัดกาวเรียบร้อยนะคะ อันเรียบร้อย สองร้อยห้าสิบบาทค่ะเดี๋ยวจะผืนสองผืนหรือสามผืนแล้ว แล้วก็ดำดอกพิกุลนะคะ ดำดอกกิกดอกพิกุลนะคะ เดี๋ยวผืนหนึ่งสองผืนเดี๋ยวสองผืน หมดแล้วค่ะนะคะ เรียบร้อย ใครจะไปงานขาวดำนะคะ ซื้อแบบนี้ใส่แล้วก็ใส่เข็มกลัด ไม่ต้องยุ่งยาก เรียบร้อยแล้วค่ะ หมดแล้วนะคะ <laughs> ขายง่ายๆนะ ตอนนี้สีน้ำเงินนะคะลายแมงป่อนะ สีน้ำเงิน จะเอามาใส่ให้มันถูกวันสัก สักผืนอะไรเงี้ยนะคะ ก็เรียบร้อยเนาะ เรียบร้อย อันนี้ก็วันนี้ จะอัด ผ้ากาวกันนะคะ ทำเมื่อวานนี้ทำมันถึงทุ่มหนึ่ง ไม่เสร็จ <laughs> อันนี้ต้องลุยลุยอีกวันนะคะ เพราะว่าล็อตนี้เยอะนะกระสอบนี้กระสอบนี้เยอะนะคะ ก็รอรอกันนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวอัดเสร็จก็จะส่งวันนี้นะคะก็ต้องเอาไปเย็บอีกเนาะนะ เมื่อวานนี้พี่สาวก็เอาไปเย็บที่บ้านเขานะคะเพราะเอาจากไปลงที่นู่น ที่นี่คุณสุก็อัดนะคะน้องเออัดกับน้องหญิงนะคะกับหลานสาวนะคะ <laughs> ทำกันไป คุณสุก็ถักอย่างเดียวกับพี่พี่สาวอีกคนถักนะคะ อุตสาหกรรมครอบครัวค่ะ <laughs> ทำกัน ก็ดีค่ะเวลาทานข้าวอะไรก็เยอะคน นะคะก็มีความสุขดี ได้เงิน <laughs> ได้เงินแล้วก็ได้ปัจจัยเนาะได้ปัจจัยแล้วก็ทำไปก็เป็นอาชีพนะคะ ก็เป็นอาชีพของเรานะคะ เป็นอาชีพครบวงจรนะคะคือผ้าถุงครบวงจรแล้วก็กาวเย็บ ติดแล้วก็ตัดเย็บคือเรียบร้อยมาบ้านคุณสุก็ใส่สวยได้เลย <laughs> นะคะมีไหมให้มีอะไรให้ทุกอย่างนะคะแต่งชุดไหนได้เลยนะคะ ก็ถ้าจะไปงานไปอะไรก็ มาเรียกเป็นชุดเลยนะคะ แม่บ้านคุณแม่เขาก็เรียกสามชุดนะ <laughs> คะงานแต่งลูกสาวเขาก็จบไปเรียบร้อยนะคะ แล้ว เวลาจะไปงานไปอะไรก็ มาบ้านคุณสุก็แมทอะไรแมทก็ใส่ก็ตัดให้เป็นชุดเลยนะคะไปงานได้อะไรอย่างนี้นะคะส่วนคุณสุคุณสุมีเยอะอยู่แล้วนะ <laughs> สุมีเยอะอยู่แล้วคุณสุก็ใส่ไป ใส่ไม่ ใส่ไม่ชนอ่ะนะ มันหลายตะกร้า <laughs> คนๆถึงกับคนๆเพิ่งเจออะไรอย่างเงี้ยนะคะเยอะแยะไปหมดนะคะก็วันนี้คุณสุก็จะถักต้นสนให้มัน ให้มันได้อีกแขนหนึ่งนะคะแขนหนึ่งก็เล่นเอาวันนะคะเนาะแขนละวัน แขนละวันนะคะไม่ใช่ว่า ทำแป๊บๆได้นะคะโอ้ ก็คนเขามาหาเขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะ <laughs> ก็เลยว่าไม่มีอะไร เกินความสามารถของมนุษย์นะคะทำได้แต่หมายว่าไม่เกินความสามารถนะคะแต่ถามว่ายากไหมยากค่ะ ถ้าถ้าเราไม่มีสมาธิแต่ว่าเราแวบออกแป๊บเดียวลายผิดทันทีเลยนะคะต้องมีสมาธิระดับหนึ่งนะคะ สรุปแล้วคนถักเสื้อก็ต้อง มีขันติ <laughs> ความอดทนนะมีสมาธิก็คือตั้งใจมั่นใช่ไหมคะในการกระทำนะคะถ้างั้นก็ พลาดนะคะเออเนาะ สาเหตุที่คุณสุไม่ตอบ มือถือใครคือให้แอดมินคือลูกชายตอบเพราะว่าถ้าคุณสุพูดคุณสุก็ไม่ได้ถักไงค่ะนะนะก็เลยถ้าพูดไปด้วยถักไปด้วยผิดเลยค่ะนะคะก็เลยต้องต้อง ต้องงดการคุยด้วยอะไรอย่างนี้นะคะถ้างั้นงานเราจะเสียด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณสุก็จะไม่ค่อยคุยแล้วคุณก็จำไม่ค่อยได้อีกนะคะคุยมาก็ลืมอะไรเงี้ยลูกลูกเขาเลยตัดปัญหาว่าคุณแม่ก็ไม่ต้องคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เขาก็แอดมินเขาก็คุยเองเนาะน้องอ้นน้องอันเขาก็คุยเองบางทีน้องเอเขาคุยให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะได้จบจบไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ เพราะว่าคุณสุคุยแล้วสุลืมไงครับลูกว่าคุยไม่เคะลืมอีกแหละ <laughs> จำไม่ได้แล้วจดไว้ก็ลืมนะคะเออนะคุณสุก็เลยลูกเลยว่าถ้างั้นแม่แม่ก็ไม่ต้องคุยกับลูกค้าเดี๋ยวเขาคุยอะไรอย่างเงี้ยนะเขาตอบเองก็คุยเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออนะก็จริงของเขานะคะบางครั้งเราก็ อายุมากแล้วอาจจะ error แล้วอะไรเงี้ยบางทีก็ปลดระวางเนาะปลดระวางตัวเองนะคะ <laughs> ไม่ว่ากันเนาะเออช่วงนี้ให้ยาเยอะมันก็ประมาณนี้เออเหลือเหลือไปนะคะอืมพี่สาวอีกคนเขาก็มาช่วยอ่านนะพี่หมคนที่เย็บนะคะแล้วขากลับเขาก็เอาไปเย็บ <laughs> เย็บกลางคืนนะคะเลย <laughs> ประมาณนี้นะคะก็ทำกันทุกคนนะคะคุณสุเป็นผู้ว่าจ้างนะคะจ้างทุกคนนะคะจ้างทุกคนนะคะคือ ก็กำไรก็เอามาจ้างลูกนะคะเราเราไม่ต้องไปดิ้นรนที่อื่นนะอยู่กับครอบครัวนะคะก็มีความสุขดีนะคะก็ไม่ต้องไปจากจากไปต่างจังหวัดหรือจากไปอยู่กรุงเทพอะไรอย่างนี้นะคะอยู่ด้วยกันเห็นกันทุกวันอะไรเงี้ยมีความสุขเวลาตายจากกันก็จะมีความสุขเนาะคุณสุคิดว่าอย่างนั้นนะคะคุณสุก็เลยต้องทำนะคะแล้วก็ทำบ้านเพื่อให้มันแน่นหนาถาวรให้มีความสุขคือเราไม่ต้องไปพักรีสอร์ทที่ไหนก็พักที่บ้านแต่ให้เป็นรีสอร์ทซะเลยอะไรเงี้ย <laughs> นะคะแต่คุณสุก็ทำไปเรื่อยๆนะได้กำไรก็ทำไปนะคะขาดขาดทุนก็หยุดทำ <laughs> ประมาณนี้นะเก็บตังค์ได้ก็ทำไปนะคะช่างเขาก็อยู่แถวๆนี้นะคะช่างมโนดเขาก็ทำให้ใจเย็นนะคะนะถามว่าเบิกตังค์ไหมก็เอาไว้นั่นแหละ <laughs> เอาไว้ไม่ได้เดี๋ยวมันหมด <laughs> นะคะเออ ก็ การ การที่เรา ไปรักกับไปเกลียดนะคะ ไปรักกับไปเกลียดนี่มีทุกข์เท่าๆกันเลยนะคะมีทุกข์เท่าๆกันนะคะ ถ้าเราไม่รักไม่เกลียดนะคะ นะคะ เราจะไม่มีทุกข์เนาะเออ เขาบอกว่าฝึกฝึกตัวเองให้มีความเมตตานะเมตตาให้อภัยเราก็จะมีความไม่รักไม่เกลียดเนาะ เราจะเมตตาทุกคนได้นะคะฝึกฝึกตัวเองนะคะฝึกตัวเองให้เมตตามนุษย์ร่วมโลกด้วยกันนะคะคิดซะว่าเขาก็จะตายเราก็จะตายอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยนะคะเออบางทีคุณสุก็งงง ไปยิงเขา ไปยิงเขาไปยิงเขาตายไปแทงเขาตายแล้วตัวเองก็ติดคุก เออก็งง ว่าทำเพื่ออะไร บันดาลโทสะนะคะโอ้ไม่ใช่นะคะ ให้สะใจตัวเอง <laughs> นะคะตัวกิเลสพาไปเพราะว่า ไม่ได้ ไม่ได้ฝึก ฝึกก็คือการกั้นนะคะกั้นเขื่อน กั้นกั้นพำนักเหมือนเรากั้นน้ำอ่ะ เรามีเขื่อนน้ำเราก็ทำพนักกั้นใช่ไหมคะอันนี้ก็เหมือนกันกิเลสก็ฝึกสมาธิ ไปเป็นตัวกั้นนะคะกั้นให้มีสติในการกระทำ นะคะคือเราจะไม่ได้ตามกิเลสเนาะ เวลาเกลียดคือก็อย่าไปรักใครมากนะคะถ้ารักมากก็เป็นการหลงการยึดติดแล้วก็จะ แล้วก็อย่าไปเกลียดใครมากนะเกลียดมากก็โกรธเขาอีกฆ่าเขาอีกเนาะก็วางสายกลางก็คิดซะว่า รักกับเกลียดมีค่าเท่ากันนะคะรักรักกับเกลียดมีค่าเท่ากันนะคะอย่าไปยึดติดกับมันมากนะคะรักก็อย่าไปรักมากเกลียดก็อย่าไปเกลียดเขามากนะคะเฉยๆแล้วกันนะโอ้นางสารจังเลยเดี๋ยวก็ตายเหมือนเหมือนฉันเลย <laughs> อะไรเงี้ยนะคะเดี๋ยวก็แก่เดี๋ยวก็เหี่ยวเดี๋ยวก็ตายเหมือนกันนะคะจงสงสารมนุษย์จงมองฟ้างๆนะคะอย่าไปมองแคบๆเนาะ <laughs> มองฟ้างๆออกไปเลยค่ะว่ามองเป็นจักรวาลเลยมองเป็นธาตุสี่เลยนะคะมองแบบนั้นดีกว่านะคะมองคนเดินมาอ้อธาตุสี่เดินมาเนาะดินน้ำลมไฟ <laughs> เดี๋ยวก็สลายลงดิน <laughs> ประมาณนี้คิดอย่างนี้ดีกว่านะคะอย่าไปคิดว่าโอ้โหคนนี้สวยจังโอ้คนนี้น่ารักจังโอ้จะเอามาเป็นภรรยาเดี๋ยวฉุดเสียเลยอะไรแบบนี้นะคะแต่คิดอย่างนี้กรรมทันทีกรรมเกิดจากมโนกรรมทันทีนะคะการปรุงแต่งจิตอ่ะเราต้องปรุงแต่งให้ถูกต้องนะคะส่วนมากคุณสุมองมองมองมนุษย์ด้วยกันมองคนด้วยกันเนี่ยคุณสุมองแค่เป็นธาตุสี่ก็คือเป็นเพื่อนร่วมโลกเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งแค่นั้นเองนะคะเป็นสัตว์ร่วมโลกอ่ะร่วมโลกอะไรร่วมร่วมตัวเวียนว่ายตายเกิดตัววัฏฏะเวียนว่ายตายเกิดแค่นั้นเองนะคะดูซิว่าใครจะแน่กว่ากันใครจะไปดีกว่ากัน <laughs> นะคะตั้งใจทำนะคะแต่ละวันแต่ละวันแล้วก็นอนหลับฝันดีอะไรตื่นขึ้นมาก็ทำดีต่ออย่างเงี้ยนะคะให้ยิ้มให้ตัวเองก่อนนะคะแล้วก็ยิ้มให้คนอื่นเนาะ ถ้าคนแปลกหน้ามาทำไงคะ ยิ้มให้เขาก่อนแล้วค่อยทัก ถ้าคนที่ เรารู้จักมาล่ะคะ ให้ทักก่อนแล้วค่อยยิ้มนะคะ <laughs> โอเคธรรมรักษานะคะสวัสดีค่ะ